สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ และก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชม และเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ วันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลมานำให้ทุกท่านพิจารณานะครับ เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง งวดที่แล้วก็เข้า สาม ตัวโต๊ด ครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสี่ ก็ไปชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ผมทำไว้ ครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับ สามตัวโต๊ดก็ ห้าสี่เจ็ด นะครับ สามตัวโต๊ดนะครับสำหรับเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะครับ ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของบ้านไผ่เมืองพล งวดที่แล้วก็เข้าสองตัวตรงนะครับ บนล่างเลยนะครับ ก็อยู่ชุดเดียวกันกับเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงที่ผมทำไว้นะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ ครับแนวทางให้ให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ แล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ ก็เข้าสองตัวตรงบนล่างเลยนะครับ ครับงวดนี้เราก็มาชมมาลุ้นกันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับบ้านไผ่เมืองพลนะครับ และตามมาด้วยเลขเด็ดเลขพิเศษนะครับ ครับ แล้วตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดอาม่าให้ลาภนะครับ วันนี้ก็มีสี่สำนักนะครับนำมาให้ทุกท่านพิจารณา ท้ายคลิปเราก็ไปสรุปเน้นๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ดูให้จบนะครับ ครับแนวทางตัวเลขอาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างปะปนกันไปนะครับ ก็พยายามจะคัดสรรหวยรัฐบาลที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดมาให้คอหวยรัฐบาล และแฟนๆช่องแดงชาแนลของเราได้เลือกชมกันนะครับ การันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนจะไปติดตามก็ขอฝากด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับมาดูแนวทางนะครับ ข้อมูลเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ด งวดนี้ก็ให้เด่นมานะครับ สามตัว หก ห้า แปด ตามมาด้วย แปด เก้า ห้า ตามมาด้วย เจ็ด แปด สี่ ครับชุดสามตัว คราวนี้เรามาดูชุดสองตัวเน้นๆนะครับ ที่ให้มา แนวทาง ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า สำหรับแนวทาง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นี้ก็ชนกับม้าสีหมอกนะครับ ตามมาด้วยแนวทาง ห้าสามสามห้า สำหรับแนวทาง ห้าสามสามห้า นี้ก็ชนกับเลขนำลาภนะครับ ตามมาด้วยแนวทาง ห้าเก้า เก้าห้า สำหรับแนวทาง ห้าเก้าเก้าห้า นี้ก็ชนกับอาจารย์กกนะครับ ตามมาด้วยแนวทาง แป สี่ สี่ แปด สำหรับแนวทาง แปดสี่สี่แปด นี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกนะครับตามมาด้วยแนวทาง แปดห้า ห้าแปด สำหรับแนวทาง แปดห้าห้าแปด นี้ก็ชนกับโค้งสุดท้ายนะครับตามมาด้วยแนวทาง แปดศูนย์ ศูนย์แปด ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงก็นำให้ทุกท่านพิจารณานะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆไว้รอเลยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางข้อมูลใหม่ๆคลิปต่อไปของช่องแดง ชาแนล นะครับถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ครับมาตามต่อที่แนวทางข้อมูลบ้านไผ่เมืองพลนะครับงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวตรงๆบนล่างเลยนะครับงวดนี้เราก็มาชมมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแนวทางที่ให้ไว้นะครับแนวทางหนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ตามมาด้วยหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตามมาด้วยหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ตามมาด้วยหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สำหรับแนวทางหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี้ก็ชนกับทรัพย์เศรษฐีนะครับตามมาด้วยแนวทาง สอง เก้า เก้า สอง ตามมาด้วยสอง ศูนย์ ศูนย์ สองแนวทางสองศูนย์ศูนย์สองนี้ก็ชนกับม้าสีหมอกนะครับตามมาด้วยแนวทาง สอง สาม สาม สอง แนวทางสอง สาม สาม สองนี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกนะครับตามมาด้วยแนวทาง สอง สี่ สี่ สองครับสำหรับแนวทางสองสี่สี่สองนี้ก็ชนกับนำลาภนะครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของบ้านไผ่เมืองพลก็นำให้ทุกท่านพิจารณานะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดเลขพิเศษนะครับงวดนี้ก็ให้เด่นนะครับชุดสามตัว เก้า สาม สี่ หมุนนะครับเก้า สี่ สาม ตามมาด้วยสาม สี่ เก้า สาม เก้า สี่ สี่ สาม เก้า สี่ เก้า สามครับตามมาด้วยแนวทางสาม สี่ หนึ่งหมุนนะครับ สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม ตามมาด้วยหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สาม ครับคราวนี้เรามาดูชุดสองตัวนะครับก็ให้เน้นๆมานะครับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่สำหรับแนวทางสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี้ก็ชนกับทรัพย์เศรษฐีนะครับตามมาด้วยแนวทาง สี่ สาม สาม สี่ ตามมาด้วยแนวทาง สี่ เก้า เก้า สี่ครับตามมาด้วย สอง หนึ่ง หนึ่ง สองครับสำหรับแนวทาง สี่ เก้า เก้า สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นี้ก็ชนกับย่าโมออกศึกนะครับก็ตามมาด้วยแนวทาง สอง ห้า ห้า สอง ตามมาด้วยแนวทาง ส สองเก้าเก้าสอง ครับสำหรับแนวทาง สองเก้าเก้าสอง นี้ก็ชนกับของอาจารย์กบนะครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดเลขพิเศษนะครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับตามมาด้วยแนวทางเลขเด็ดอาม่าให้ลาภนะครับงวดนี้ก็ให้เด่นมาชุดสามตัวนะครับ ก็มีแนวทางสาม ห้า เจ็ด หมุนนะครับสาม เจ็ด ห้า ห้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า ตามมาด้วย สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม ครับคราวนี้เรามาดูชุดสองตัวนะครับก็ให้เน้นมานะครับที่แนวทางห้า สอง สอง ห้า ตามมาด้วย ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ตามมาด้วยห้า สี่ สี่ ห้า ตามมาด้วยแนวทางห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ตามมาด้วยแนวทางห้า สาม สาม ห้า ตามมาด้วยห้า ห้า ครับสำหรับแนวทางห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สาม ห้า นี้ก็ชนกับเลขนำลาภนะครับตามมาด้วยศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ตามมาด้วยศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ตามมาด้วยศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับสำหรับแนวทางศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นี้ก็ชนกับโค้งสุดท้ายนะครับก็ตามมาด้วยแนวทาง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ตามด้วยศูนย์ สาม สาม ศูนย์และตามมาด้วยนะครับศูนย์ ศูนย์นะครับและตามมาด้วยศูนย์ ศูนย์ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเลขเด็ดอาม่าให้ลาภนะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับครับคราวนี้เรามาดูนะครับเลขที่ชนกันสำหรับสีสำนักนี้นะครับก็มีเด่นๆนะครับห้า สาม ห้า สาม สาม ห้านะครับของเจ้าพ่อปากแดงก็ชนกับของ อาม่าให้ลาภนะครับ ห้า สาม สาม ห้านะครับ ห้า สาม สาม ห้าแล้วก็มีแนวทางนะครับสอง ห้า ห้า สอง เลขเด็ดเลขพิเศษนะครับ ห้า สอง สอง ห้าก็ชนกับของเลขเด็ดอาม่าให้ลาภนะครับห้า สอง สองห้า แล้วก็ตามมาด้วยของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง ก็ชนกับของอาม่าให้ลาบนะครับ ศูนย์สองสองศูนย์ ครับนี่ก็คือสี่สำนักที่นำมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจจะเก็บเอาไปพิจารณาในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเก็บไว้เลยนะครับ ผลงานก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับ ที่นำมาฝากนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอย้ำเตือนนะครับ ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น พี่น้องคอหวยรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับ ข้อมูลและแนวทางหวยเด็ดงวดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี และก็เฮงๆประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ครับ เจอกันแนวทางข้อมูลใหม่ๆคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ